สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะในช่วงแนวทางฮานอย ปกติ วี ไอ พี พิเศษนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะของวันที่สิบเอ็ดนะคะกรกฎาคมหกห้านะคะนะ ของวันที่สิบแม่ไม่ได้วางให้นะจริงๆถ้าวางก็คือมาพิเศษเด้งบนล่างนะคะนะเพราะแม่คิดแล้วมันดูได้หลายหางมันได้มันได้หกนะคะแต่แม่ต้องการเก้าด้วย และแม่ก็เลยคิดว่ามันได้สิบกว่าหางเลยแม่ก็เลยเออไม่วางดีกว่าเพราะว่ามันมันหลายตัวนะคะเราต้องการตัวกันด้วยเนาะ วันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันถ้าวันไหนมีหกก็ต้องกันเก้านะคะแต่เป็นตัวกันนะเราก็กันไว้นิดนึงก็ได้นะคะนะ เราไม่ต้องไปหนักตัวกันก็ได้นะคะวิธีเล่นเนาะแต่บางทีมันก็มาตัวกันได้เหมือนกัน ของวันที่สิบแม่ก็เลยตัดสินใจไม่วางเพราะถ้าวางมันก็หลายตัวนะคะ ก็ประมาณ กี่ตัวนะ ถ้าแม่วางนะมันจะได้ประมาณกี่ตัวนะเดี๋ยวแม่ดูแป๊บนะคะแม่คิดไว้เหมือนกันแต่แม่ไม่ได้วาง เพราะว่าดูแล้วเลขมัน เยอะแล้วก็เลยตัดสินใจไม่วางดีกว่า แต่สูตรก็ยังเดินนะคะนะ มีวันก่อนนะหลุดนะ เดี๋ยว หลุดหรือเดินแม่ก็มาวางปกตินะคะนะมาวางให้เหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่ามันหลุดแล้วก็อีกวัน ของวันที่สิบคิดได้หลายหางแล้วก็เลยตัดสินใจเอาไม่วาง ว่าไปไหนไม่คิดไว้ อ๋อเนี่ย ดูแม่คิดไว้แต่แม่ไม่วางนะของวันนี้นะคะนะคะ ของวันที่สิบนะคะคิดไว้แต่ไม่วาง ถ้ามาถ้าวางก็เด้งพิเศษบนล่าง ก็ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวแม่ก็จะลองวางเรื่อยๆนะคะได้มากได้น้อยก็วางนะคะนะเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มันแล้วแต่ดวงว่าใครจะจับตัวไหนแล้วก็ไปซื้อตัวไหน เน้นตัวไหนแล้วถูกเนาะ เน้นหนักเบาเอาละกันนะคะ นะคะวันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดนะคะวันที่สิบเอ็ดตามสถิติที่แม่เคยดูฮานอยมานะคะนะวันนี้มีโอกาสเบิ้ลนะ วันนี้มีโอกาสเบิ้ลได้นะคะนะแต่ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลตัวไหนนะแต่สูตรวันนี้ไม่ได้บอกเบิ้ลนะคะสูตรของวันนี้ไม่บอกเบิ้ลเดี๋ยวแม่ดูสูตรอีกสูตรหนึ่งนะสูตรเดิมมันจะบอกเบิ้ลไหมแม่ดูแป๊บนะคะ ถ้าสูตรเดิมบอกเบิ้ลก็โอกาสเบิ้ลสูงนะ แต่สูตรใหม่ไม่สูตรอ่าสูตรตัวที่แม่จะคิดนี่มันไม่ได้บอกนะคะ แป๊บนะคะ อ่า สูตรเก่า สูตรเก่าจะบอกเบิ้ลหน้านะคะ สูตรเก่าบอกเบิ้ลหามแล้วก็เบิ้ลหน้านะคะสามตัวนะ สูตรเก่าจะบอกเบิ้ลหามแล้วก็เบิ้ลหน้านะคะ แต่ไม่ได้บอกเบิ้ลหลังนะ ก็คือเราจะไม่เน้นเบิ้ลหลังละกันเนาะ เจ็ดกับเก้า อ่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้เด่นที่วันที่สิบเอ็ดนะคะ เด่นที่หนึ่งกับสองเหมือนเดิมนะคะ เด่นที่หนึ่งกับสองเหมือนเดิมนะคะ เพราะวันจันทร์นะตามที่เลขที่แม่เคยวางให้วันจันทร์เลขกำลังวันของช่องก็คือ หนึ่งสองเจ็ดนะคะ ที่เคยบอกไว้นะคะ ถ้าทุกท่านที่เคยดูคลิปของแม่นะกำลังวันของวันจันทร์ที่เด่นของช่องนะคะ คือหนึ่งสองเจ็ดนะ แล้ววันนี้สูตรสูตรนี้คิดได้หนึ่งกับสองมานะคะนะ หนึ่งกับสองนะคะ เด่นนะ เจาะก็จะได้ที่ หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งสองนะคะ สองแปดนะคะ สองเก้านะคะ มันก็ต้องวางตัวกันเนาะ กันนะคะ กันหกนะคะ กันสองหกกับหนึ่งหกนะคะ กันกลับหัวนะ เนี่ยค่ะ แนวทางของ ฮานอยวันที่สิบเอ็ดนะคะ กรกฎาคมก็จะมีแค่นี้นะคะนะ ก็ ถ้าดูตามสูตรเดิมนะคะ อาจจะเบิ้ลหน้าได้นะคะนะ พรุ่งนี้นะ อาจจะมาเบิ้ลหน้าได้ หรือเบิ้ลหามนะคะนะ เฉพาะสามตัวนะคะนะ เด่นที่หนึ่งกับสองนะ เดี๋ยวนะคะไม่ดูหนึ่งเก้าเดี๋ยวนะ หนึ่งเก้าสองเก้า หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสวยนะ ถ้าแม่ชอบนะคะ เอาเป็นที่แม่ชอบเนาะ แม่ชอบตัวนี้นะคะ หนึ่งเก้าสองเก้าอ๋อไม่มีสามเก้าแต่ก็อาจจะมาได้ เดี๋ยวนะคะสองเก้า สองเก้า หนึ่งเก้าอืม สองตัวนี้เด่นนะคะ อาจจะเป็นสองหกได้นะคะนะ เพราะว่าสองตัวนี้จะเด่น สองหกหนึ่งหก นะคะ ก็เน้นย้ำว่าสูตรที่แม่ให้นะคะเป็นแค่สูตรคำนวณนะคะนะก็ทุกท่านก็ไปเทียบชนกับสูตรเดิมที่แม่เคยสอนให้คิดได้นะคะหรือไปเทียบชนกับท่านอื่นได้เพื่อเป็นแนวทางนะคะในการจับเลขอีกทีนึงนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องตามทุกตัวชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะนะ ก็ให้ลองเฝ้าดูกันอีกทีนะคะนะวันก่อนที่แม่วางคือมันหลุดเนาะแต่ว่าสถิติเดินดีมาตลอดเมื่อวานไม่วางของวันที่สิบนะคะแม่ไม่วางนะคะมันเด้งบนล่างนะคะนะก็เดี๋ยวแม่ คิดได้เยอะได้น้อยได้มากยังไงแม่ก็จะวางให้เหมือนเดิมนะคะนะ เพราะว่าเราจะเฝ้าดูสูตรนี้ไปด้วยกันนะคะนะถ้าสูตรเดินดีแล้วแม่ไม่มีเวลาวางเดี๋ยวแม่จะมาสอนคิดสูตรตัวนี้ให้นะคะนะ ทุกท่านที่จับดาวโจนส์นะคะอย่าลืม อย่าลืมนะคะถ้าคิดดาวโจนส์นะแม่จะบอกให้นะใช้ตัวเปิดนะคะ คิดดาวโจนส์นะคะถ้าถ้าคิดอยู่แล้วเนาะ คิดดาวโจนส์นะคะสำหรับท่านที่คิดอยู่แล้วนะคะจะรู้วิธีคิดอยู่แล้วนะคะสามารถใช้ตัวเปิดดาว ใช้ตัวเปิดดาวนะคะ คิดตามสูตรนะคะตัวเปิดดาวโจนส์นะคะดาวจริงนะคะนะ แล้ว ผลนะคะ ผลรัสเซียนะคะเพราะแม่ไม่ได้มีเวลามาวางเนาะไม่ใช่ตัวเปิดรัสเซียนะคะผลรัสเซียของคืนนั้นๆนะคะที่เราจะมาคิดดาวของคืนนั้นนะคะ ผลรัสเซียออกอะไรก็สามารถนำมาคิด คิดวิธีเดียวกับการคิดตัวเปิดนะคะแล้วก็ใช้หน้าจุดหลังจุดที่แม่สอนให้เหมือนตัวเปิดทุกอย่างนะคะมาจับสามารถจับทั้งดาววีแล้วก็ดาวปกติได้นะคะนะลองดูนะคะนะ ค่ะก็ แนวทางของฮานอยก็จะมีเท่านี้นะคะของวันที่สิบเอ็ดนะวันที่สิบเอ็ด สถิติชอบเบิ้ลนะคะวันที่สิบเอ็ดนะคะสถิติ ของฮานอยชอบเบิ้ลมากชอบมาเบิ้ลนะคะนะชอบเบิ้ลตัวไหนก็ติดไว้ก็ได้นะคะนะ ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและติดตามนะคะถ้าชอบผลงานของแม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ